สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง Min Story นะคะ เย่เย่เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่มินจะมารีวิวนี่เลย เป็นพัดลม USB พี่มินซื้อมาจากร้านนะคะ ชื่อว่า Mr. DIY นี่ ก็คือเอามารีวิวนะให้น้องๆดูนะเพราะพี่มินก็เผอิญว่าเดินไปนะคะ แล้วก็เจอแล้วน้องชายเขาก็ชอบเนาะก็เลยลองซื้อมารีวิวดูนะคะ นี่เลยหน้าตาเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแอร์ตั้งโต๊ะเนาะพัดลมแอร์เนาะแต่นี้เขาเป็นพัดลม USB เย่ๆแกะเลยค่ะ แกะกัน ข้างใน ที่เขาไม่ใส่ USB มาให้พี่มินนะ ก็ ต้องแกะจากข้างนอกเนาะ โอเคนี่ค่ะแกะเลย โอเคได้แล้ว นี่คือแต่แล้ว นี่นะคะนี่คือหน้าตาของพัดลมนะมันเป็นพัดลมทรงสูงนะก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพัดลมของที่พี่มินซื้อมาเนี่ยจะเย็นหรือเปล่านะคือตอนแรกพี่มินคิดว่าจะไว้ตั้งหน้าคอมหรือไม่ก็เอาไว้ให้เด็กๆพี่มินนะคะ นี่ดูภาพไป แบบจริง เอาไว้ให้เด็กๆพี่มินนะ เวลากันยุงกันลมกันหนาวหรือกันร้อนนะคะ ช่วงบ่ายๆก็อาจจะเปิดให้เขานะเดี๋ยวมาลองดูกันพัดลมเราจะแรงแค่ไหน โอเคมันเสียบกับ USB ได้ใช่ไหมคะพี่มินก็จะเลยใช้เสียบกับสำรองแบต ก็ ตัวนี้นะคะ จะเป็นหัวกลมเนาะพี่มินก็จะเสียบเข้ากับ ตูดข้างหลังนี่ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ USB เสียบเข้ากับสำรองแบตนะคือทดลองก่อนว่าพัดลมเขาจะเย็นหรือเปล่านะ โอเคเสียบแล้วนะคะนี่นะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะก็เปิดพัดลมเลย นี่เลย พี่มินเปิดเป็นแบบแรงสุดเลยนะคะนี่ แรงสุดเลยนะก็เย็นนะคะเย็นอยู่พี่มินเราไปลองดูกันว่าเด็กพี่มินจะชอบไหมนะ อาจจะมีเสียงบ้างนะพี่มินก็จะเอาไว้เฉพาะเวลาแบบ กันยุงกันร้อนๆนะคะเพราะตอนบ่ายๆเนี่ยมันจะร้อนใช่ไหมคะก็จะไว้กันนะโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะและอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Min Story นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย